สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ วันนี้จะมาพูดถึงนะครับ ความหมายที่จะบอกว่าเราอยากจะเลื่อนนะครับ แผนงานเลื่อนเหตุการณ์นะครับ ออกไปโดยไม่มีกำหนดนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ทั้งที่เป็นทางการแล้วก็ทั้งที่เป็นภาษาพูดนะครับ เราใช้กันยังไงนะครับ มาดูภาษาแบบที่เป็นทางการก่อนนะครับ ที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปเลยนะครับ ก็เราใช้คำว่า indefinitely postpone นะครับ postpone แปลว่าเลื่อนนะครับ เลื่อนออกไปนะครับ indefinitely นะครับ ก็คือไม่มีกำหนดนะครับ อาจจะวางสลับนะครับ เป็น postpone indefinitely ก็ได้นะครับ เช่นบอกว่างานแต่งงานนั้นถูกเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดนะครับ The wedding has been postponed indefinitely นะครับ The wedding has been postponed indefinitely งานแต่งงานถูกเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดนะครับคำว่า indefinite นะครับ ก็เป็นคำตรงกันข้ามนะครับกับ definite นะครับ definite แปลว่าการที่มีระยะเวลากำหนดแน่นอนนะครับ เช่นถ้าเราจะลาพักร้อนนะครับ สัก 14 วันตามสิทธิ์นะครับ นั่นคือการลาแบบมีกำหนด หลังจากลาพักร้อนแล้ว เราก็กลับมาทำงานใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็น indefinite นะฮะ leave นะครับ เมื่อกี้ลาพักร้อนเป็น definite leave นะฮะ leave ก็คือลางานนะครับ take a leave หรืออาจจะเป็นการใช้นะครับว่า take how many days off นะฮะ OFF นะครับ ก็แปลว่าลางานนะครับ ไม่ไปทำงาน แต่ถ้าเป็นการลาออกนะครับ จะใช้คำว่า indefinite leave นะครับ อันนี้ก็เพิ่มเติมนะครับ แต่ indefinitely postpone มันก็เป็นภาษาที่เป็นทางการนะครับ ส่วนมากก็จะเห็นในรายงานประชุม ส่วนมากก็จะเห็นในการตอบโต้อีเมลนะครับ ของบริษัท หรือในวงการเมืองนะครับ หรือในสภาผู้แทนราษฎร เวลาเราบอกว่าญัตติขอให้เลื่อนการพิจารณาโดยไม่มีกำหนดนะครับ ก็จะใช้ว่า the motion to postpone indefinitely นะครับ the motion นะครับคือญัตติ to postpone เลื่อนนะครับ การพิจารณาใดๆออกไป indefinitely นะครับ และในภาษาพูดทั่วไปนะครับ เวลาเราจะบอกว่าบางอย่างถูกเลื่อนออกไปนะครับ อย่างไม่มีกำหนดนะครับ เรามักจะใช้วลี to be postponed until further notice นะครับ หรือ to be pushed back นะ push back with no set date นะครับ ซึ่งคำว่า notice นะครับ หรือ notify นะครับ ก็เป็นการแจ้งเป็นการบอกนะครับ until further notice ก็จนกว่าจะมีการแจ้งให้ทราบในภายหลังนั่นเองนะครับ หรืออาจจะใช้ push back นะครับแทน postpone ก็ได้ อีกคำหนึ่งที่คุ้นเคยกันมากนะครับ ก็คือคำที่เป็นสำนวนเป็น idioms นะครับ ก็คือ put off นะฮะ off นะฮะ put off ก็คือการเลื่อนเหมือนกัน และการใช้การเลื่อนนะครับ เราจะใช้ในรูปของ passive voice นะครับ เพราะว่ากำหนดการต่างๆนะครับ ก็ต้องโดนเลื่อนนะครับ โดยผู้จัดงานนะครับ หรือคนที่ดำเนินการอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นจะเห็นในรูปของ passive voice เสมอนะครับ และที่น่าสนใจนะครับว่าเนื่องจากการเลื่อนนะครับ มันเลื่อนไปเนี่ยโดยที่ยังไม่ได้มีกำหนดแน่นอน เพราะฉะนั้นในหลักของไวยากรณ์นะครับ ก็จะใช้ในฟอร์มนะครับของ present perfect tense นะครับ ที่เป็น passive voice นะครับ ก็คือโครงสร้าง has been แล้วก็บวกกริยาช่องที่ 3 นะครับ การเลื่อนประชุมนะครับอย่างไม่มีกำหนดก็คือ the meeting has been postponed until further notice นะครับ หรือคอนเสิร์ตเลื่อนนะครับ the concert has been pushed back with no set date นะครับ แต่ถ้าให้ง่ายจริงๆนะครับ ก็คือเราบอกว่าค่อยมากำหนดกันใหม่นะครับ We will reschedule later นะครับ We will reschedule later. Reschedule เขียนติดกันนะครับ ก็ถ้าแปลเป็นไทยก็บอกว่าเอาไว้นัดกันใหม่กันแล้วกันนะครับ แล้วก็ในบริบทแบบนี้นะครับ ก็คือพูดแบบติดปากอะตอนนั้นยังนึกอะไรไม่ออกว่าจะเลื่อนไปเมื่อไหร่ เอาว่าเดี๋ยวไปนัดกันมาใหม่ก็แล้วกัน และส่วนมากนะครับ ก็เป็นการพูดนะครับ เพื่อให้ผ่านช่วงเวลานั้นไป ก็ไม่ได้มีการนัดกันใหม่ อาจจะเป็นการพูดนะครับ แบบตัดความรำคาญก็ได้นะครับ ทีนี้ <coughs> ในภาษาพูดนะครับ ที่ในความหมายคล้ายๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะบอกว่า to be put on hold for now นะฮะ on hold ก็คือหยุดเอาไว้ก่อนนะครับ to be put on hold for now คำนี้ได้ยินบ่อยๆนะครับ เช่นบอกว่า การแข่งขันนะครับได้ถูกเลื่อนนะครับออกไปหรือถูกพักเอาไว้ก่อนนะครับ The match has been put on hold for now. The match has been put on hold for now นะครับ ซึ่งหมายความว่ามันถูกเลื่อนออกไปนะครับ แล้วนัยยะนะครับที่สื่อนะครับด้วยการพูดแบบนี้ก็คือว่ายังกำหนดไม่ได้นะครับว่าจะมีการแข่งขันอีกเมื่อใดนั่นเองนะครับ หรือถ้าจะให้พูดเป็นภาษาที่ไพเราะขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคำว่า for now นะครับมาเป็น for the foreseeable future นะครับ for the foreseeable future ก็หมายความเดียวกันนะครับ แต่ว่ามีความสละสลวยมากขึ้นนะครับ บางคนอาจจะนึกถึงนะครับสำนวนหรือที่เห็นพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ ในวงการพาดหัวหนังสือพิมพ์จะพูดถึงนะครับ เรื่องราวเหตุการณ์นะครับที่ถูกเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดนะครับ จะเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ ก็จะพาดหัวเลยนะครับว่า put on the back burner นะครับ to put on the back burner burner ก็คือเตาไฟนะครับ มันมีที่ไปที่มานะครับ ว่าทำไม to put on the back burner แปลว่าถูกเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดนะครับ ถ้าเราเคยเห็นเตานะครับ เตาแก๊สมีสี่หัวนะครับ มันจะมีหัวที่อยู่ด้านหน้านะครับสองหัว ด้านหลังสองหัวนะครับ ที่อยู่ด้านหลังสองหัวนี่แหละครับ เรียกว่า back burner นะครับ เวลาเราทำอาหารนะครับ มีอาหารที่ทำพร้อม ๆ กันหลายเมนู บางเมนูนะครับ ที่เป็นการทำแบบเร็วๆ ไม่ต้องใช้เวลาต้มเคี่ยวนานๆนะครับ เราก็จะใช้เตาคู่ด้านหน้านะครับ เช่นเราผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ เป็น stir fry อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ใช้เตาหน้าพอผัดแป๊บเดียวก็ยกขึ้นแล้ว แต่อาจจะมีต้มซุปต่างๆนะครับ หรือเคี่ยวให้เปื่อยเนี่ยต้องใช้เวลานานเปิดไฟอ่อนๆนะครับ อาหารเมนูเหล่านี้ก็จะอยู่ที่เตาคู่ด้านหลังนะครับ นี่ก็คือที่มานะครับว่าคำว่า put on the back burner เนี่ยทำไมบอกว่าเลื่อนออกไปก่อน เลื่อนออกไปด้านหลังก่อน โดยไม่มีกำหนดเช่นกันนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นเรื่องนะครับ ไม่ใช่เป็น priority ไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำตอนนี้นะครับ มีเรื่องที่เร่งด่วนนะครับ ต้องทำก่อนนะครับ We have decided to put the plan นะครับ on the back burner for a while นะก็คือเราได้ตัดสินใจนะครับที่จะเลื่อนนะครับแผนการอันนี้ที่จะไปทำเอาไว้ทีหลังนะครับ เอาไว้ลำดับถัดไปนะครับ ความหมายคล้ายๆนะครับ อันนี้ก็ใช้กันบ่อย แต่อาจจะเก่าสักนิดนึงนะครับ ก็คือเรื่องที่มาจากวงการกีฬานะครับ กีฬากลางแจ้งเป็นส่วนใหญ่ บางครั้งมีกำหนดที่จะแข่งขันนะครับ มีคนซื้อตั๋ว ล่วงหน้านะครับจะมาดู แต่ปรากฏว่าพอถึงวันแข่งขันจริงนะครับ เช่นเตะฟุตบอลอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็น สนามที่ไม่ได้มีหลังคานะครับ ก็อาจจะเจอฝนตกหนักก่อนการแข่งขัน น้ำท่วมแข่งไม่ได้นะครับ ก็ต้องเลื่อนนะครับ การแข่งขันแมตช์นั้นไปก่อน ก็เป็นที่มานะครับของคำว่า rain check นะฮะ rain ฝนนะครับ check ก็คือเป็นตั๋วนะครับที่จะให้เอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง rain check ก็เป็นความหมายเดียวกันนะครับ กับเมื่อเรื่องเตาเมื่อตะกี้นะครับ ในความหมายเดิมก็มาจากวงการกีฬานะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ พอฝนตกหรืออากาศไม่อำนวยไม่สามารถทำการแข่งขันได้นะครับ ผู้เข้าชมก็ จะสามารถขอรับหางตั๋วนะครับ หรือคูปองกระดาษนะครับ ที่เรียกกันว่า rain check นะครับ เพื่อในครั้งที่ มีการ กำหนดให้มีการแข่งครั้งต่อไปนะครับ ก็จะนำเอาคูปองกระดาษนะครับ หรือหางตั๋ว มาแสดงนะครับ และเข้าชมได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะฉะนั้น rain check นะครับ ก็มีความหมายที่เอามาใช้ว่าเลื่อนไปก่อนนะครับ เอาไว้ค่อยทำนะครับในอนาคต ในความหมายทั่วไปได้นะครับ เช่นบอกว่า can I have a rain check can I have a rain check ขอเลื่อนไปวันหลังได้ไหมนะครับ นี่คือที่ไปที่มานะครับ ที่จะมาเลือกใช้คำนะครับ ทั้งที่เป็นทางการแล้วก็คำที่เป็นภาษาพูดทั่วไปนะครับ ก็ ที่เราได้ยินนะครับ ในภาพยนตร์เวลาบอก หยุดไปก่อนนะครับ บางครั้งอาจจะไม่เป็นแผนนะครับ เป็นบอกว่าสักหยุดตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวทำตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็ได้ยินคำว่า hold on นะ hold on หรือที่เราจะพูดนะครับ ว่า later นะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ later later นะครับ later later นะครับ เดี๋ยว ทำอันนี้ก่อนนะครับ เป็นภาษาพูดง่ายๆ ได้ความหมายเหมือนกัน แต่วันนี้เพียงแต่มาพูดให้เห็นภาพกว้างๆนะครับ เผื่อจะไปเลือกใช้นะครับ อย่างเหมาะสมนะครับ ในโอกาสต่างๆต่อไปนะครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษาลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กรุณาติดตาม สวัสดีครับ